แฟนปืนแฟนหงวันนี้จับตากันแน่นอน ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาไทยนะฮะ อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับลิเวอร์พูล อาร์เซนอลอันดับ สี่ ของตาราง ก็แมตช์เนี้ยก็หวังกับการจะเก็บชัยชนะให้ได้ เพราะว่าถ้าเก็บได้เนี่ยเดี๋ยวทำแต้มไปไล่บี้ทีมด้านบนทั้งซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกัน ส่วนลิเวอร์พูลเองที่เป็นรองจ่าฝูงตอนนี้ก็จำเป็นละต้องเอาสามแต้มให้ได้ เพราะว่าถ้าเก็บได้เนี่ยจะแซงซิตี้ที่เมื่อวานพวกเขาก็ชนะเซาแธมป์ตันได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ จะกลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่วัดใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทั้งคู่เองก็มีปัญหาเตะที่บาดเจ็บเยอะเหมือนกัน ขาดตัวหลักเยอะก็ดูว่าการแก้เกมกึ่นของไอต้าแล้วก็สล็อตเนี่ยจะเป็นอย่างไรด้วยอาร์เตต้านะครับก็แน่นอนว่าปัญหาในแนวรับเนี่ยซาลิบาโดนใบแดงในเกมที่ผ่านมานะครับที่แพ้บอลมาไม่ศูนย์ต่อสองทำให้เกมเนี่ยติดโทษแบนก็ผมกังวลในช็อตนี้แหละว่าถ้าไม่มีซาลิบาแล้วเนี่ยคนที่ต้องมาเล่นร่วมกับทางกาเบรียลมากันไยส์นั่นก็คือยาคุบควีอออันนี้ผมกังวลเหมือนกันว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดบอดสำคัญ เพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็มีบรรดาตัวรุกที่เด่นๆนำมาโดยโมซาร่าคนนี้ผมบอกเลยจะปั่นป่วนทางอาร์เซนอลได้หนักเหมือนกัน แล้วก็แบ็กซ้ายอาร์เซนอลไม่มีทางริคาร์โดคาลาฟิโอลี่นะครับก็บาดเจ็บทำให้เกมนี้คงต้องใช้อเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่ต้องมายืนแทน อันนี้ยังยังพอยังพอรับได้แต่ตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยผมกังวลไม่มีซาลิบาแล้วกำแพงด้านหลังอาร์เซนอลมันอาจจะรั่วได้เหมือนกัน ส่วนนักเตะอื่นๆก็ยังมีเจ็บหลายต่อหลายคนนะครับ ก็แน่นอนว่าก็ต้องรอดูว่าอาร์เตต้าจะปรับเกมยังไง ต้องเช็คฟิตนะครับ เกมนี้ต้องเช็คฟิตทั้งบุกโยซาก้าที่ก็มีลุ้นในการลงสนาม รวมไปถึงยูเรนทิมเบอร์นะครับ ถ้าทิมเบอร์ฟิตพร้อมก็น่าจะมาเล่นแทนซาลิบา แต่ถ้าไม่พร้อมก็คงต้องเป็นยาคุบควีอองที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ส่วนโอเดกาดยังไม่พร้อมลงเล่นนะครับ ยังบาดเจ็บก็โอกาสคงจะเป็นมิเกลเมริโนที่ได้ลงตัวจริงช่วยทางปาเตแล้วก็ไรส์ในการเล่นแดนกลางส่วนลิเวอร์พูลเลยครับของอาร์เนอร์สล็อตก็เจอปัญหาหนักเหมือนกันเดโกโชตาเจ็บซี่โครงนะครับระหว่างบิ๊กแมตช์ที่ชนะเชลซีไป สองหนึ่ง เมื่อ week ที่ผ่านมา ก็ทำให้ไม่สามารถเล่นเกม ยู ซี แอล กลางสัปดาห์ได้ที่บุกไปเฉือนไลป์ซิกนะก็แน่นอนนะครับยังไม่มีไอซงเบเกอร์ที่ก็บาดเจ็บพักยาวเหมือนกัน รวมไปถึงคอนเนอร์แบรดลีย์เฟเดริโกเคียซ่าแล้วก็ไฮเอลเลียตด้วยเหมือนกัน หายไม่ทันนะ ทั้ง ห้า คนนี้ก็บาดเจ็บหมด ตัวหลักคงมีควินเคเลเฮอร์แหละที่ยังเฝ้าสอดแทนอาริซงเบเกอร์ แล้วก็พวกบรรดาตัวรุกก็จะมีพวกโซโบสไลลุยส์ดีอาร์ตโมซาร่าเคอร์ติสโจน แล้วก็ทางดาวินนุนเยสที่พร้อมจะล่าตะข่าย แต่ผมมองหนึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือการเจอกัน สี่ เกมหลังสุดของอาร์เซนอลเนี่ยไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลยนะฮะ เป็นการเสมอ สอง และแพ้ สอง แถมการเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมเนี่ยอาร์เซนอล ดีกว่าข่มกว่า เพราะว่าชนะทั้งหมดด้วยนะครับผมก็น่าสนใจในแมตช์นี้ แล้วก็อย่างที่รู้กันตอนนี้ลิเวอร์พูลฟอร์มเกมเยือนก็ดีเหมือนกันในฐานะแฟนปืนผมเองก็แอบหวั่นใจนะครับลิเวอร์พูลเล่นเกมเยือนสี่นัดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ พวกเขาชนะหมดเลยนะฮะแล้วถ้าเกมเนี้ยชนะอีกก็จะทำให้พวกเขาทำลายสถิติของสโมสรในการชนะเกมเยือนช่วงต้นซีซั่นติดต่อกันมากสุดก็คือ ห้า เกมรวดนะครับ ผลงานการชนะเกมเยือน สี่ เกมติดนะครับ ตอนนี้มันเป็นการทาบสถิติซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก็ผมมองว่า key man ในแมตช์นี้ของลิเวอร์พูลคงเป็นโมซาร่านะครับที่บอกไปว่าอาร์เซนอลเองต้องจับตาดูให้ดี เพราะว่าซาร่ามักทำให้อาร์เซนอลเจ็บปวด เจ็บช้ำน้ำใจหลายต่อหลายครั้งนะครับทำไป สิบ ประตูจาก สิบสี่ เกมที่ลงสนามเจอกับอาร์เซนอล ส่วนอาร์เซนอลเองคงต้องฝากความหวังไว้ที่กาเบรียลมาร์ติเนลลี่เหมือนกันนะฮะที่คงจะเป็นตัวความหวังในแมตช์นี้ เขาเองมีส่วนร่วมกับการทำประตูในทุกรายการมากสุดนะครับให้อาร์เซนอลในซีซั่นนี้คือ เจ็ด ประตู ก็ยิงไป ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์นี่คือ key man ที่ผมมองว่าอาร์เซนอลอาจจะทะลวงลิเวอร์พูลได้น่าจะมาจากทางกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ในมุมที่ซาก้าเองยังไม่สามารถลงสนามได้ เพราะว่าเราเองจะไปฝากความหวังไว้ที่ซาก้าคนเดียวก็คงไม่ได้ รวมไปถึงจะไปฝากฮาแวร์ตซ์คนเดียวฮาแวร์ตซ์ถ้าไม่มีใครปั้น ไม่มีคนปั้นดีๆ เขาก็อาจจะยิงลำบากเหมือนกัน หรือว่าเชซุสเองก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็อาจจะ สาม วันดี สี่ วันไข้ ก็ทำให้ยังไม่สามารถจะไปบอกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะฝากความหวังไว้ที่เขาได้นะครับ ผมฟันธงลงสกอร์ในแมตช์นี้คิดว่าอาร์เซนอลน่าจะดีกว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับ คงชนะสัก หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ในมุมของแฟนอาร์เซนอลก็วิเคราะห์อย่างนี้ด้วยนะครับ ก็แฟนๆคิดยังไงกับคู่นี้ คอมเมนต์บอกหน่อยผลสกอร์คิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ